ขอบคุณนะ เจิ้งเวยเวยห้าหยวน ขอบใจนะ หูจืออี้สองจุดสาม ขอบใจนะ
คือทำอะไรกันคะน่ะ
หวังผู่เฉียงสิบห้าหยวน
เราเฉิงเดือนนี้เหลือแค่นี้อะ
ไม่เป็นไร ขอบใจนะ จงรุ่ยเทายี่สิบหยวน
คือเขาทำอะไรกันหรอ
ขอบใจนะ ลีจุนสิบหยวน
ห้าหยวน
ขอบใจนะ กัวเสี่ยวห้าหยวน มองอะไร น้อยไปเหรอ ไม่ใช่ ขอบใจนะ
อันนี้คือระดมทุนช่วยช่วยน้องเหรอ
นี่ ผ่าตัดแล้วจะได้ยินใช่ไหม ใช่ งั้นก็ดี
การบริจาคครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพื่อใครบางคน หรือเพื่อหยวนซานชิง ยิ่งไปกว่านั้นเป็นการรวมตัวกันของพวกเราทุกคน ในที่นี้ฉันเสี่ยวฟางในฐานะผอ.ขอให้คำมั่นสัญญากับทุกคน ขอเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนม.ปลายหลินชีสองไม่ว่าใครที่เจอปัญหา พวกเราโรงเรียนม.ปลายหลินชีก็จะยื่นมือช่วยเหลือโดยไม่บ่ายเบียง ทุกคนทำได้ไหม ได้ครับ
มันมีความสุขจริงๆนะขณะที่เรานั่งดูอ่ะโดยที่เราแบบไม่ได้บริจาคอ่ะแต่พอเรารู้ว่าเจตนาเขาอะเจตนาของคนในบ่อน้ำมันอ่ะเขาต้องการที่จะช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งเธอต่อให้คนละเล็กคนละน้อยเธอแต่มันแบบอิ่มเอมเปรมใจไปด้วยเหมือนกันกับที่เราไปช่วยใครสักคนหนึ่งโดยที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนหรอกแค่อยากรู้ว่าโอเคสิ่งที่เราช่วยไปอ่ะจะสามารถทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้ไหมถ้าสิ่งที่เราช่วยไปแล้วทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นอ่ะเราแม่งโคตร happy เลยถูกไหมฉันว่าคนที่ชอบช่วยเหลือคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันคือเราแบบไม่ได้ต้องการแบบการตอบแทนอะไรกับเขาหรอกแค่แบบเฮ้ยเนี่ยถ้าเราช่วยไปชีวิตเธอดีขึ้นฉันโอเคฉัน happy ฉันเต็มใจ